สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎาวังแก้วนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ นี้ก็จะมาพูดเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ คิดไว้ในอนาคตแต่ยังไม่ได้มีการวางจำหน่าย สู่สาธารณะนะครับ ครับก็ที่จะพูดก็คือเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมของยุคหน้านะครับผม ครับอย่างแรก ที่ควรพูดถึงก็คือประวัติความเป็นมาของ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็คือ เป็นแบตเตอรี่ชนิดชาร์จซ้ำได้นะครับ เป็น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมักใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพาและรถยนต์ไฟฟ้า และกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น นะครับสำหรับการใช้ทางการทหารและการบินอวกาศ ซึ่งได้รับพัฒนาโดย อากิระโยชิโนะนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากนั้นนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งเชิงพาณิชย์ได้รับการพัฒนาโดยทีมงานของโซนี่และ อาชิ กาเซ ที่นำโดย โยชิโนะ นิชิ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีมอบให้กับโยชิโนะและก็ กูดนอย และวิตติงแฮมสำหรับการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับ ครับก็กลับมาในเรื่องของเราต่อนะคือเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมยุคหน้านะครับก็คือการที่ปัจจุบัน มีการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบบไอออนกันอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะมีความ จุพลังงานสูง จึงใช้งานได้หลากหลาย และยังมีราคาต่อความจุต่ออายุการใช้งานต่ำ จึงได้รับความนิยมมูลค่าตลาดของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับสำหรับทั้งยานยนต์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงแบตเตอรี่แบบต่างๆ ที่ใช้ร่วมกันกับแหล่งพลังงานหมุนเวียนอื่นๆ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านเหรียญในปี สองพันสิบแปด นะครับ และเฉลี่ยแล้วเติบโตปีละ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันจีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของแบตเตอรี่แบบนี้ และแบตเตอรี่ลิเธียมยุคหน้านะครับ ยังเป็นแบตเตอรี่ในฝัน ของใครหลายๆคนซึ่งสเปคคือ ใช้งานได้นานมากขึ้น ชาร์จได้ไวขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น แต่น้ำหนักเบาลง ราคาถูกลง และและต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แม้จะยังไม่มีแบตเตอรี่ที่มีคุณสมบัติครบทุกอย่าง แต่ก็มีแบตเตอรี่ที่น่าสนใจหลายแบบ เช่น แบตเตอรี่แบบ แบตเตอรี่แบบ Solid State Lithium Ion ที่จุพลังงานได้มากขึ้นเป็นสองเท่า และมีความปลอดภัยมากขึ้น บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยี นี้แบบนี้อยู่เช่น โพลอกเนียมของไต้หวันซึ่งจับมือกับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า อินโนเวทของจีน Solid Power จับมือกับ Ford และบริษัทสติ สามที่บริษัท เดสันเทคโอเวอร์ไปครับ ก็มีแบตเตอรี่อีกแบบหนึ่งคือลิเธียมซัลเฟอร์ ที่คนหันมาสนใจกันเพราะจุพลังงานได้มากกว่าแบบลิเธียมไอออน สองถึงสี่ เท่า แต่ราคาถูกกว่า ตัวอย่างบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีเช่น Oxy Energy และ Sion Power ส่วนส่วนแบตเตอรี่แบบสุดท้ายที่ในวงการสนใจกันอยู่เรียกว่าลิเธียมแอร์ แบตเตอรี่แบบนี้จุมากขึ้นถึง สิบถึงหนึ่งร้อย เท่า แต่เรื่องราคาอายุการใช้งานและประสิทธิภาพยังศึกษากันอยู่ แล้วก็ เอ็ม เทค สวทช ก็มีงานวิจัยด้านวัสดุใหม่ๆ และการออกแบบคลื่นรูปเซลล์ในแบตเตอรี่แบบ Solid State ลิเธียมไอออน และลิเธียมแอร์ โดยเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มอายุการใช้งานและลดราคาต้นทุนนะครับ ครับแล้วก็มาเข้าในเรื่องประโยชน์ของแบตเตอรี่ลิเธียมของยุคหน้านะครับผม ก็มีประโยชน์ที่หนึ่งนะครับก็คือน้ำหนักเบา ธาตุลิเธียมที่นำมาใช้ผลิตแบตเตอรี่นั้นเป็นโลหะอัลคาไลน์ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลก จึงทำให้ตัวแบตเตอรี่มีน้ำหนักเบาตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจึงใช้พลังงานในการขับเคลื่อนที่น้อย เพราะน้ำหนักที่น้อยลง เลยทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้มากขึ้นกว่าเดิม สอง อายุการใช้งานนาน เนื่องจากพัฒนามาหลายรุ่นของแบตเตอรี่ จึงทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีประจุไฟฟ้าที่สูงกว่า และเก็บประจุไฟฟ้าได้นาน กว่าแบตเตอรี่เจเนเรชันอื่นๆ ทั้งที่มีประสิทธิภาพในการในเรื่องของการชาร์จที่สูงกว่าและใช้งานได้นาน ข้อสามนะครับ ให้พลังงานสูง คงที่และชาร์จได้เร็ว ในส่วนประกอบของธาตุลิเธียมนั้นมีเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่สูงกว่าเซลล์จากโลหะอื่น เป็นสาเหตุให้แบตเตอรี่มีความแรงดันไฟฟ้าที่สูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นๆ ครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อสี่ เป็นเซลล์แห้ง เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้น ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติ เช่น ของเหลว กรด หรือตะกั่ว จึงสามารถรับประกันเรื่องของความปลอดภัยต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมได้มากกว่าแบตเตอรี่อื่นๆครับ และโดยส่วนตัวของผมคิดว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่ที่เอามานำเสนอเนี่ย <coughs> พัฒนาไปก้าวไกล มันอาจจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้เพิ่มขึ้นแล้วก็อนุรักษ์ ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและทำให้ วงการของพลังงานได้ ถึงจุดพลิกผัน ขึ้นมานะฮะ จากนั้นเราก็ขอให้ เขานำออกมาวางขายเร็วๆและพัฒนาได้ไวๆ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ทั้งสาม เว็บนี้ทำให้ได้มาเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายกฤษฎาวังแก้วขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ